สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ครับผม ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นที่ว่าทุเรียนต้นนี้มีอายุครบ แปด เดือนพอดีนะครับ แปด เดือน ก็ผมได้ทำการปลูกมานะครับ ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็อายุครบ แปด เดือน วันนี้ก็มาติดตามดูกัน ทุเรียนอายุครบ แปด เดือนเป็นไง ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์ชะนีไข่นะครับ สายพันธุ์ชะนีไข่ต้นนี้ ซึ่งก็ไม่เคยปลูกนะครับ ชะนีไข่เนี่ยก็ได้ทำการมาปลูกลองดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ คลิปก่อนที่ผมได้ทำไปก็ ใบเขาก็เพิ่งที่ว่า แตกยอดออกมาแล้วก็เป็นใบกำลังแผ่ เป็นใบเพสลาดไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นใบเต็มไปหมดแล้ว วันนี้ก็มีการแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อนนี่นะ อายุครบแปดเดือนก็มีการแทงยอด นี่ครับ แทงยอดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปก่อนผมก็ได้ทำคลิปไปก็เกี่ยวกับผ้าสแลนนะครับ บังผ้าสแลนให้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่นำออกนะครับ ก็ปลูกบริเวณใกล้ๆต้นกล้วยนะครับเนี่ยก็มีต้นกล้วยบดบังให้นะครับ เดี๋ยว ตะวันขึ้นมาอีกหน่อยนึง เขาก็จะได้รับแสงเต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่าเป็นแสงลำไรบ้างนะครับ แล้วเราก็จะมาดูที่โคนต้นนะครับเพื่อนๆนี่นะ เพื่อนๆดูหญ้านะครับ <laughs> หญ้างามมากนะครับเพื่อนๆนะ งามจริงๆนะครับ เนี่ยเขียวจริงๆเลยเนี่ยหญ้านี่ครับ ให้เพื่อนๆดูหญ้านะครับ นี่นะ เนี่ย ซึ่งหญ้าเนี่ยก็ การให้ปุ๋ยนะครับ ผมก็ให้แค่ใต้ทรงพุ่มนะครับ ใต้ใต้ทรงพุ่มนะครับ ใต้ทรงพุ่มมาเนี่ย แต่ฝั่งนี้ไม่ให้ไม่ได้ให้นะครับ เนี่ยเนี่ยไม่ได้ให้เลยนะครับ หญ้ามันงามนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ เป็นการผสมดินปรุงดินนะครับ เป็นดินสองกองนั่นแหละที่ผมเคยทำนะครับ ที่เหลือเนี่ยว่าจะมา ขยายโคนให้นะครับ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะครับ อ่านี่ครับเพื่อนๆเอาวันนี้ก็ตัดหญ้าให้นะครับ เดี๋ยวตัดออกสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันยาวไป อ่าก็เพราะว่ามันอาจจะมีพวกแมลงนะครับ เป็นที่สะสมของแมลงนะครับ อ่าแล้วก็พวกมดพวกอะไรนะครับอ่าก็จะให้แดดส่องที่ ที่พื้นอ่าตรงตรงโคนต้นเขาด้วยนะครับ เพื่อนๆเนาะนี่นะครับ หญ้างามมากนะครับเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะครับอ่ะผมตัดหญ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันที่โคนต้นนะครับ เพื่อนๆเนาะครับ อ่านี่ได้ตัดหญ้าให้แล้วนะครับ อ่านี่ครับ ก็การตัดก็ ไม่ได้ลงที่ว่าต่ำเกินไปนะครับ นี่ครับ ก็นี่แดดก็ส่องถึงได้ เพราะว่าเดิมเนี่ยก็หญ้ามันจะหนาเกินไปนะครับ อ่าก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกตอนไหนนะครับ ก็ ช่วงต่อไปก็ไม่รู้ว่ามันจะร้อนหรือว่ามันจะ <laughs> มีฝนอย่างนี้นะครับ ก็เผื่อไว้นะครับ อพอมันเราก็ปรับนะครับ ผมก็จะปรับทำนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่ครับได้ทำการ ตัดหญ้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใบก็กำลังสวยเลยนะครับ ชะนีนะครับชะนีไข่นะครับ ที่รอบๆโคนต้นนะครับ ที่หญ้าเนี่ยผมก็ยังที่ว่า ให้ความชุ่มชื้นนะครับ เนี่ยที่ขอบโคกนะครับเนี่ยผมก็จะทำแบบนี้แหละครับนี่นะ เนี่ยขอบโคกที่มันสโลปลงมาเนี่ยก็ปล่อยให้หญ้ามันเฟื้อยลงมาเลยครับ ให้หญ้ามันอ่ะเนี่ยลงมานะครับเนี่ย ที่ขอบโคก ปล่อยไว้ที่ให้หนานะครับ ให้รักษาความชุ่มที่บริเวณรอบโคก ส่วนโคนต้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยโคนต้นเป็นอย่างนี้นะครับที่ นี่ เพื่อนๆดูนะครับ ดูที่ระบบโคนต้นเลยนะครับนี่ เนี่ยพวกรากเนี้ยก็ขาดไปบ้างอะไรต่างๆเนี่ยพวกรากอากาศ เนี่ยครับเนี่ย รากข้างล่างนี่ครับนี่ โคนต้นใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยโคนต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ เนี่ยลักษณะนี้เนี่ย กำลังที่ว่าติดแล้วนะครับเพื่อนๆติดแบบ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับดูแล้วนะครับนี่ หญ้า <laughs> หญ้างามมาก ก็ปลูกใกล้ๆต้นกล้วยก็จะมีเครือนี่ว่าเครือกล้วยนะครับเนี่ยกล้วยหอมนะครับเนี่ย หอมทอง เนี่ยต้นนี้ แต่ได้ใช้เชือกนะครับมัดไว้อยู่กลัวมันล้มมาใส่ทุเรียนนะครับเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามาเอาไม้มาปักแล้วก็ค้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุเรียนโตขึ้นก็จะได้นำออกนะครับพวกพวกกล้วยพวกนี้นะครับอันนี้ครับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็มาดูมาตัดหญ้าแล้วก็มาติดตามดูทุเรียนต้นนี้ อายุครบแปดเดือน ซึ่งเป็นทุเรียนชะนีไข่นะครับ ต้นนี้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คนเกษตรมือใหม่นะครับก็ขอขอบขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รักทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ